สวัสดีพวกเราทุกคนครับ คลิปนี้พี่รักอยากจะมาตอบคำถามน้องท่านหนึ่งที่ได้ถามพี่นะครับ ผ่านทางช่องของTECH ADOPT ที่อยู่ใน Facebook นะครับ เป็นเพจนะ TECH ADOPT เช่นเดียวกันนะครับ สามารถไปตามพี่ได้ที่ไป search เลยครับ TECH ADOPT มันก็จะขึ้นใน Google มีทั้ง YouTube แล้วก็มีทั้ง Facebook นะครับ <coughs> คนที่ถามผมมาเนี่ยเขาถามว่า สวัสดีครับพี่รัก ผมอายุ 34 ปีครับ ที่ผ่านมาคือทำงานเกี่ยวกับสาย Microsoft นะครับเขาดู Windows Server ดู AD พวกเนี้ย File Server อะไรพวกนี้มานะครับ แล้วก็ Specialize ในเชิงด้าน Endpoint ของ Microsoft Product Endpoint Microsoft นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ผมอยากจะreskill ตัวเองทำ VMware หรือทำ Cloud นะครับ ขอคำแนะนำหน่อยครับว่าจะเริ่มต้นอย่างไร อันนี้คือคำถามนะครับ ก็พี่รักจะให้แนวทางนี้ครับว่า <coughs> อายุก่อนนะ เล่าให้เผื่อจะเกิดประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะครับ จริง ๆ ในชีวิตเราเนี่ย คนทำงานสายไอทีมันต้องเรียนรู้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ แต่จะดีมาก ๆ คือเราเองเนี่ยรู้ตัวตัวเองก่อน คือตอนที่เราอายุไม่ได้มากเนี่ย เราสามารถที่จะทดลองได้อย่างหลากหลาย เหมือนกับเราสามารถมีเป้าหมายตรงนี้ถ้าลองแล้วมันไม่ใช่ เราก็ยังสามารถเปลี่ยนเป้าหมายในแง่ของอาชีพการงานของเราได้ถูกไหมเพราะเราอายุยังน้อย เราทดลองได้ แต่พอเราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วถูกไหมคนเรามักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ34 ปีก็ยังถือว่าอยู่ในวัยกำลังทำงานกำลังดีเลยนะครับ ถ้ารู้ตัวเองในช่วงนี้นะครับ สามารถที่จะนะครับ ทบทวนตนเองนะ ทบทวนตนเองนะ แล้วก็ดูซิว่าทักษะหรือ skill แบบไหนที่มันจะทำให้เราเองยังคงสามารถมีคุณค่าและทำงานหรือมีมูลค่าเป็นอาชีพเราในอนาคตได้แล้วกันนะครับ ยังไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องไปทำธุรกิจส่วนตัวส่วนตัวเลยนะ หมายความว่าเราทำงานประจำนี่มันก็ดีอยู่แล้วล่ะในส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นคำแนะนำของพี่รักก็คือแน่นอนนะเขาถามเมื่อกี้นะคำถามคือถ้าอยากจะ reskill ตัวเองไปทำ VMware หรือทำ Cloud นะครับ จริงๆ คุณสามารถที่จะทำ VMware และทำ Cloud ได้ทั้งสองอันนั่นแหละนะจุดเริ่มต้นก็คือ1นะครับ เราเมื่อสนใจแล้ว เราก็ต้องลงมือทำทันทีเลยนะครับ โดยเลือกด้านใดด้านหนึ่งก่อน อย่างเช่นถ้า VMware กับ Cloud นะครับ ก็นะโฟกัสที่ VMware ก่อน ถ้า Cloud ถ้าใจชอบ Cloud ก็ไปโฟกัสที่ Cloud ก่อน Cloud ในที่นี้มันกว้างนะ มันจะกว้างกว่าคำว่า VMware เยอะ ดังนั้นถ้าจะไป Cloud นะครับ ไปศึกษา Cloud ที่เราสนใจอย่างเช่น Amazon Cloud ใช่ไหม คุณสนใจนะครับ คุณก็เข้าไปศึกษาเลยครับว่าเลเวลของ Cloud ของ Amazon <coughs> นะครับ มันมีอะไรบ้าง แล้วเราจะเรียนรู้มันมีระดับไหนบ้างให้เราเรียนนะ ผมคิดว่ามันมีนะ มันมี free training อยู่นะครับ หรือเริ่มต้นจากการเข้าไป search ใน Google นี่แหละว่าถ้าจะเรียน Amazon Cloud ถ้าจะเรียน Cloud Microsoft Azure คุณจะเริ่มต้นจากจุดไหนอันนั้นสำคัญ แล้วคุณก็ลุยใน Cloud ด้านนั้นๆเลย ก็คือลงมือทำเพราะถ้าเราคิด แล้วเราไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดอะไรถูกไหม ดังนั้นถ้าพี่รักบอกว่า Cloud คุณจะต้องสังเคราะห์ว่า Cloud อะไร แล้วคุณก็ไปลงรายละเอียดเรื่องนั้นๆนะครับ และฝึกที่จะดูซิว่ามันมีเครื่องมือให้เราเข้าไปใช้แบบฟรีหรือเปล่า มี trial ไหม มีลองใช้ไหม เพื่อให้เราเข้าไปได้มี experience และได้ลองเรื่องนั้นๆนะครับ <coughs> เป็นต้น กลับมาถ้าเป็นอีกอันหนึ่งก็คือ VMware เมื่อกี้พูดถึง VMware นะครับ ถ้าจะเริ่มต้น VMware นะครับหนึ่งเลยนะ หรือจะเริ่มต้นตัวอื่นก็ได้ คุณจะเริ่มต้น Proxmox คุณจะเริ่มต้นอะไรล่ะ อย่างอื่นก็ได้ Microsoft Hyper-V ก็ได้ หลักการคือคุณจะต้องเข้าใจหลักการของมันกัน ทำไมพี่รักพูดดูวิชาการจัง คนที่เข้าใจหลักการว่า virtualization มันคืออะไร มันมี architecture อย่างไร มันมี system design ยังไงบ้าง จะได้เปรียบ ยกตัวอย่างเช่น virtualization มันเป็น layer ที่เป็นซอฟต์แวร์ เราเอาไปลงบนฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์แบรนด์ใดๆก็ตาม ฮาร์ดแวร์แบรนด์ใดๆก็ตามที่ว่า การที่จะเอา VMware ไปลงนะครับ จะต้องออกแบบก่อน คือมันมี 2 แบบนะ แบบที่ 1 ก็คือไม่ได้สนใจก็คือเอา VMware ไปลง Setup เน็กเน็กเน็กนะครับ คุณอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าก่อนที่จะลง VMware นั้นมันมีเป้าประสงค์การออกแบบและเพื่อรองรับงานด้านอะไร กับคนที่ setup เน็ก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 ไปแล้วก็โอเคได้ VMware แล้วคุณก็ไม่คุณก็อ๋อโอเค หน้าตาอย่างนี้ใช้งานอย่างนี้ นั่นโน่นนี่ อันนั้นก็ได้ประโยชน์น้อย แต่คนที่ได้ประโยชน์มากกว่าก็ดูว่าเอ้ยงานนี้นะ มันจะต้องมี <coughs> ฮาร์ดดิสก์แบบนี้ เตรียมการกี่เทราไบต์กี่กิกะไบต์แรมนะ node เนี้ยมันจะต้องมีแรมเท่าไหร่ เพราะว่าข้างในมันมี VM ที่เอาไปรัน Database รัน web app รัน file share รันนั่น รันโน่น รันนี่ มีอยู่ 10 workload เป็นแบบนี้ ดิสควรจะดีไซน์ยังไง เอ้ยข้างงาน Database ล่ะ มันควรจะแยกออกไปหรือเปล่า ถ้างานที่มัน consume อย่างเช่นต้องการใช้พื้นที่ล่ะ ได้ไหม มันจะเริ่มได้ความรู้เยอะขึ้นและใส่ใจ คุณจะต่างจากคนที่อยู่ๆก็ set up set up นะแรมของ node นี้ต้องเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ core CPU ต้องดีไซน์ยังไง และ license ล่ะ เฮ้ย license มันมีแบบไหนบ้าง เนี่ยคุณจะเริ่มนะครับ พอคุณเข้าใจตรงนี้คุณก็จะดีไซน์ทั้งเซิร์ฟเวอร์คุณอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเซิร์ฟเวอร์หรอก แต่คุณใส่ใจตรงนี้ คุณก็จะได้ความรู้เรื่องเซิร์ฟเวอร์ที่จะมารองรับระบบ VMware Architecture มันบอกว่าเริ่มต้นที่1 node ก็ได้1 node รองรับงานธุรกิจเราได้ไหมองค์กรเราได้ไหม จริงๆมันก็ได้ ใช่ไหมงบประมาณยังไม่เยอะเริ่มต้นแบบนี้ไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วถ้าดีไซน์1 node กับดีไซน์หลายๆ node แล้วทำ HA ทำ cluster ทำ availability ล่ะ เห็นไหมมันจะเริ่มต้นมี ถ้าไม่ใช่1 node ล่ะควรจะดีไซน์ยังไง ถ้ามันมี3 node ทำไงถึงจะทำ HA ได้เฮ้ยจะต้อง vSAN หรือเปล่า หรือจะต้องอะไร HCI หรือเปล่า หรือจะต้องทำ HA cluster ต้องมี Share Storage ไหม มันมีข้อดีข้อเสียยังไง เห็นไหม เราจะเริ่มต้น เพราะเราเริ่มต้นด้วยความรู้ความเข้าใจเชิงหลักการไง เนี่ยมันจะได้อะไรที่มากกว่านะครับ <coughs> พอเข้าใจตรงนี้แล้วเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ เราเริ่มต้นจากการ พอทำตรงนี้เสร็จก็มา set up VMware เลย เพื่อที่จะเข้าใจ step ในการติดตั้งนะครับ step ในการเลือก step ในการดีไซน์ดิสดิสต้องเป็น RAID ไหมนะครับ หรือดิสต้องมาจากอะไรขั้นตอนลงไงให้มี experience พอลงเสร็จ step ต้องเป็นยังไง create data store ยังไง ใช่ไหมครับ design data store ยังไงนะถ้า data store มันมาจาก SAN ล่ะ มันต้องเข้ามายังไง เป็นต้นนะครับ แล้วคุณก็ลงรายละเอียดนะฮะถ้ามุ่งไปที่ VMware ให้ศึกษาเรื่อง VMware ก่อนว่าฟีเจอร์ของ VMware ถ้าเป็น ESXi ฟรีล่ะทำไง หรือ Trial ที่มามันได้ฟีเจอร์เต็มทำไง หน้าตามันยังไง จัดการ network ของ VMware ทำได้อย่างไรบ้าง เซิร์ฟเวอร์มี network อยู่ 4 รู 2 รูมี 10 gig ทำยังไงดี แล้ว network องค์กรเรามันมี VLAN ด้วยล่ะ มันมี VLAN ใช่ไหมเฮ้ย มันจะวิ่งเข้ามายังไง ใช่ไหมต้องคุยกับใคร หรือจะ tag VLAN มาเลยผ่านสาย physical เสียบเข้าไปเป็นยังไง แล้วข้างในล่ะ ถ้า VM แต่ละ VM มี VLAN ล่ะ ใส่ gateway ล่ะ มันจะต้องจัดการยังไง ใช่ไหมเริ่มนะครับ ก็จะเข้าใจหน้าตาของ VMware ทั้งหมดเลยนะ เริ่มมี experience ตรงนั้นแล้วนะครับ เริ่มเห็นหน้าตา เริ่มได้คลิก เริ่มมี experience เข้าใจหลักการ เข้าใจงานเนี้ยว่ารองรับได้กี่ VM อะไรบ้าง งานด้านไหนบ้างที่ต้องใช้นะครับนะเพราะในชีวิตจริงก็คือเอา virtualization มารองรับ workload ในองค์กรนะ workload แต่ละ workload มันไม่เหมือนกันทำไง ดีไซน์ยังไง คิดยังไงอันนั้นก็เป็นส่วน advanced ขึ้นมานะ แต่ส่วนเริ่มต้นก็คือ 1 VMware ทำขึ้นมาทำยังไง1 node ใช่ไหม <coughs> ทำมา1 node นะทำไงนะครับ สร้าง VM ทำยังไง assign CPU vCPU assign RAM assign disk assign network ทำยังไงเนี่ยไปฝึกให้มันได้ตรงนี้ พอคุณเข้าใจมากขึ้น คุณก็พัฒนาให้มันเยอะขึ้น อย่างเช่น พอมันมี2 node พอมันมี3 node เออเราต้องมี vCenter นะ ใช่ไหมครับ มี vCenter เพื่อที่จะ control จากหน้าจอเดียวหลายๆอัน โอเค vCenter ก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆ ที่ vSphere มีนะ อย่างเช่น HA High Availability หรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ นั่นแหละคุณก็เพิ่มเติมเพิ่มเติมไปในที่สุดคุณ พอคุณเข้าใจทั้งในแง่ของประสบการณ์จริงที่คุณได้ทดลอง config ทดลองตั้งคำถามทดลองพัฒนา skill คุณ คุณก็จะได้ความรู้เป็นระบบ ความรู้ที่เป็นระบบมันไม่ใช่ความรู้แค่setup เล็กๆจบ แต่คุณได้รู้เลยว่าเออโอเคนะ งานองค์กรเราเป็นอย่างนี้ เราแบ่งดิสอย่างนี้ เราใช้อย่างนี้นะ ทรัพยากรอย่างนี้นะครับ คุณเข้าใจว่าระบบ Virtualization ที่ดีไซน์นะ มันดีไซน์เพื่องานพวกนี้นะ <coughs> นะครับ ความรู้ในเชิงระบบคุณก็ได้ เชิงรู้ที่ความรู้ที่เชิง VMware คุณก็ได้นะครับ การตอบคำถามในเชิงที่ธุรกิจมัน critical คุณต้องดีไซน์ยังไง คุณก็จะได้ เป็นต้นนี่แหละครับ คุณต้องทดลองทำนะ ก็ฝากไว้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะเรียนรู้คุณเรียนรู้ได้ตลอดเวลาแต่นะครับ คุณจะต้องมีระบบการเรียนรู้ที่ดี เข้าใจหลักการ เข้าใจ concept เข้าใจดีไซน์ และเข้าใจว่ามัน config อย่างไร config ยังไงต้องลงมือทำถึงจะเก่ง โอเคไหมครับ พี่รักฝากไว้นะครับ ดังนั้นคุณเรียนรู้ตลอดเวลา ถ้าตั้งท่ามากก็จะไม่ได้ทำตั้งท่าเยอะไม่ได้ทำคุณต้องลุยเลยโอเคไหมครับ ก็ขอให้สนุกกับการเรียนรู้แล้วก็ถ้าขยันพอเราทำบ่อยนะครับ อย่างพี่รักเองทำแลบบ่อยนะครับทำแลบพวกนี้เยอะมากนะครับ ดังนั้นใครทำเยอะจะเจอหลาย ๆ เคสนะ พอเจอเคสจำลองปัญหาแล้วลอง troubleshooting ดู ทักษะที่มัน advance ขึ้นก็เริ่ม troubleshooting แล้วล่ะนะครับ แล้วคุณก็จะเก่ง แล้วคุณก็จะทำงานตรงนั้นได้แน่นอน โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้ เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ